Pleural F มีน้ำในเยื่อหุ้มปอดแต่ pulmonary edema มีน้ำอยู่ในถุงลมต่างกันนะครับ ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นการรักษา ต่างกันไหม ต่างกันนะ คนไข้ที่เป็น pleural effusion รักษายังไงนะครับ pleural F รักษายังไง มีน้ำในเยื่อหุ้มปอดรักษายังไง เจาะระบายใส่ ICD ใช่ไหมถ้าคนไข้เป็น pulmonary edema มีน้ำในถุงลมเจาะ ICD ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ เธอจะเจาะยังไงไปให้ถึงถุงลมอะ เพื่อระบายน้ำในถุงลมออกใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะครับ คนไข้ที่เป็น pulmonary edema ไม่สามารถใช้การรักษาด้วย ICD นะครับ คนละประเด็นนะ ส่วนใหญ่คนไข้ที่เป็น pulmonary edema นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ pulmonary edema นึกง่ายๆ เหมือนสมมุติถ้าเธอจมน้ำถ้าเราจมน้ำแล้วเราสำลักน้ำเข้าไปในปอดเต็มปอดไปหมดเลยมีแต่น้ำนั่นแหละคือลักษณะของ pulmonary edema เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ในปอดเธอเต็มไปด้วยน้ำเกิดอะไรขึ้น เราหายใจได้ไหม หายใจไม่ได้ เพราะอากาศไม่สามารถที่จะเข้าไปในถุงลมได้ เพราะในถุงลมเรามีแต่น้ำเต็มไปหมดเลย คนไข้ตายไหมครับ ตายครับ เหมือนกัน ความรุนแรงมันขึ้นอยู่กับปริมาณของน้ำที่อยู่ในถุงลม ถ้าหากมีน้ำอยู่เยอะ คนไข้ก็จะแย่ ถ้าหากว่ามีน้ำอยู่น้อย คนไข้ก็อาจจะไม่แย่มากเท่าไหร่นะครับ สาเหตุของการเกิดน้ำท่วมปอดอีกอันนึงง่ายๆ เราอาจจะเรียกว่าน้ำท่วมปอดภาษาไทยนะคำศัพท์เราจะเรียกว่า pulmonary edema นะครับ ก็คือภาวะน้ำท่วมปอดนี่แหละ สาเหตุนะฮะถ้านอกจากจมน้ำนะ ถ้านอกจากจมน้ำนะ สาเหตุของเราที่เจอนะครับคืออะไร ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเกิดจาก cardiogenic ก็คือเกิดจากภาวะโรคหัวใจ อันที่ 2 เกิดจาก non cardiogenic ก็คือไม่ใช่โรคหัวใจ สาเหตุระดับแรกที่เราเจอก็คือภาวะแทรกซ้อนจาก cardiogenic ก็คือภาวะหัวใจล้มเหลว นะครับ อันนี้เจอบ่อยนะครับ เดี๋ยวจะสอนโรค congestive heart ใน adult 2 อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อน ถ้าเป็น non cardiogenic ก็คือเกิดจากสาเหตุที่มาไม่ใช่จากสาเหตุของหัวใจ สาเหตุที่เราพบบ่อยๆ ก็คือคนไข้เป็นโรคไต โรคไตวาย กลุ่มไหนว่า AKI แม่นบ่ AKI CKD คำถามก็คือคนไข้โรคไตทำไมถึงทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมปอด ระบบทางเดินปัสสาวะของเรามีหน้าที่เหมือนก๊อกน้ำที่จะระบายน้ำออกจากร่างกาย สังเกตอย่างนี้นะครับ เวลาที่ร่างกายของเรารักษาสมดุลก็คือ น้ำเข้ากับน้ำออก นี่คือน้ำเข้า สมมุติว่าวันนี้ผมกินน้ำไป3 ลิตร สมมติผมกินน้ำไป3 ลิตร นี่คือน้ำเข้า น้ำออก น้ำออก ออกจากทางไหนบ้าง ส่วนใหญ่จะออกทางปัสสาวะ อุจจาระ เหงื่อได้ไหม อาเจียนได้ไหม หายใจได้ไหม ได้แต่เป็นส่วนน้อยใช่ไหม ในคนปกติส่วนใหญ่ก็คือ in out ต้อง balance กัน นึกออกไหมครับ in out ก็ต้อง balance สมมติผมได้น้ำเข้าไปวันนี้ 3,000 out มันก็ต้องออกเกือบ 3,000 เหมือนกัน แต่ในคนไข้ที่เป็นโรคไต ไตทำหน้าที่อะไร กรองอะไร กรองอะไร กรองของเสีย กรองอะไร อะไรคือของเสีย เอาอะไรไปกรอง เอาเลือดไปกรอง ถูกไหมครับ เอาเลือดไปกรองให้ได้น้ำปัสสาวะ ถูกไหมครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไตมันเสื่อม ไตมันเสีย ไตมันใช้ไม่ได้ เครื่องกรองน้ำเราชำรุด ถามว่าเราจะมีน้ำเอาออกไหมครับ แล้วน้ำมันไปไหนอ่ะ ก็เกินไง ก็น้ำมันเกิน เราอินเข้าไป 3,000 ออกแค่ 100 มันอยู่ไหนอ่ะ แสดงว่ามันก็ยังค้างอยู่ในร่างกายถูกไหมครับ มันไปทางไหนล่ะ มันก็ไปบวมที่ขา มันก็ไปบวมที่หน้าแข้ง มันก็ไปบวมที่ปอด มันก็ไปบวมที่หน้าได้ใช่ไหมถ้ามันเยอะมากๆก็หน้าเขาจะบวมขึ้น เป็นโรคคนไข้ nephrotic syndrome อะไรพวกนี้ นึกออกไหมครับ อันนี้ก็คือลักษณะของการเกิดน้ำเกินนะครับ ถ้าเป็น cardiogenic เมื่อกี้ผมพูดถึงของ non cardiogenic ก็คือส่วนใหญ่ที่เราพบก็คือโรคไตวายเนาะ แต่ถ้าเป็น cardiogenic ส่วนใหญ่ก็คือมันจะเกิดจากการที่หัวใจห้องซ้ายหรือห้องขวาครับ ถ้ามันผิดปกติแล้วทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมปอด เกิดจากการผิดปกติของหัวใจห้องซีกซ้ายหรือซีกขวา ซ้ายหรือขวา มีในข้อสอบนะส่วนใหญ่ที่ผมออกข้อสอบผมจะบอกว่า ถ้าคนไข้มีอาการหายใจผิดปกติมีน้ำท่วมปอดเกิดจากภาวะที่หัวใจห้องซีกซ้ายหรือซีกขวาล้มเหลว ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา ต้องจำวัฏจักรของการไหลเวียนแล้วก็การหายใจให้ได้นะครับ การหายใจกับไหลเวียนมันจะเริ่มจากที่มี venous return venous return ก็คือเลือดดำมาจากส่วนต่างๆของร่างกายใช่ไหมมาจาก IVC แล้วก็ SVC เข้าไปที่หัวใจห้องบนขวาลงไปที่ห้องล่างขวา แล้วก็ส่งเลือดไปที่ปอดเพื่อไปฟอก พอมันฟอกแล้วจากเลือดดำมันก็จะกลายเป็นเลือดแดงใช่ไหมกลับมาที่หัวใจห้องบนซ้ายล่างซ้ายนะครับ แล้วก็ออกไปเลี้ยงร่างกาย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจห้องล่างซ้ายล้มเหลว ถ้าหัวใจห้องล่างซ้ายล้มเหลว หัวใจห้องล่างซ้ายมีหน้าที่ในการบีบตัวให้เลือดออกไปเลี้ยงร่างกาย มันมีเลือดโฟลว์เข้ามา เลือดก็ต้องโฟลว์ออกไป เลือดเข้ามา เลือดก็ต้องโฟลว์ออกไป แต่ถ้ามันมีเลือดเข้ามา 100 สมมุตินะ ผมวาดรูปให้ดูนิดนึง นี่คือหัวใจ นี่คือหัวใจห้องล่าง ห้องล่างซ้าย ถ้ามันมีเลือด ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะ ถ้ามันมีเลือดไหลเข้ามา 100 หัวใจห้องล่างซ้าย บีบตัวได้ดีมาก เลือดออกไปเลี้ยงร่างกายได้ 100 ก็ออกไปหมดเลยมา 100 ออกไป 100 โอเค แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมา 100 แล้วมันเหลือเท่าไหร่ สมมุติว่าถ้ามันมา 100 แล้วมันออกไปได้แค่ 50 หมายความว่ายังไง หมายความว่าเหลือค้างอยู่นี้เท่าไหร่ ครั้งต่อไปมาอีก100บวกกับของเดิม150เป็นเท่าไหร่ ออกไปได้แค่ 50 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 100 เข้ามาอีก 100 บวกกับของเดิม 100 เป็น ออกไปแค่ 50 บวกของใหม่เข้ามาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนึกออกไหมครับ เพราะนั้นมันก็จะเกิดการค้างอยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากล้ามเนื้อหัวใจมันอ่อนแรง กล้ามเนื้อหัวใจมันทำงานได้ไม่ดี มันบีบตัวได้ไม่ดี ก็จะมีเลือดค้างอยู่ พอค้างเยอะๆเกิดอะไรขึ้น มันก็ล้นไปที่หัวใจห้องบนซ้าย หัวใจห้องบนซ้ายติดต่อกับเส้นเลือดที่มาจากปอดชื่อว่า pulmonary vein ใช่ไหม มันก็จะล้นขึ้นไปเรื่อยๆ หัวใจห้องบนซ้ายก็ล้นไปหาที่ปอด เพราะฉะนั้นเลือดที่จะมาที่หัวใจห้องบนซ้ายมาได้ไหม มาไม่ได้ เพราะมันคั่งอยู่ ก็ไปล้นที่หัวใจ ก็ไปล้นที่ปอด เพราะนั้นก็จะเกิดน้ำคั่งอยู่ในปอดเพิ่มมากขึ้น น้ำก็จะถูกดันออก เพราะว่า hydrostatic pressure ในหลอดเลือดมันสูง มันก็จะดันน้ำออกนอกหลอดเลือดไปที่ถุงลม คนไข้ก็จะเกิดน้ำท่วมปอด เดี๋ยวจะสอนละเอียดอีกทีหนึ่งใน Adult 2นะครับ อันนี้คือคร่าวๆที่เกิดจาก cardiogenic คนไข้ที่เป็นโรค congestive heart จะมีภาวะแทรกซ้อนที่มีภาวะ pulmonary edema มาด้วยส่วนใหญ่นะครับ โอเค ประมาณนี้ไหม cardiogenic ก็คือ left ventricular failure failure แปลว่าล้มเหลว left ก็คือซ้าย ventricular คือหัวใจห้องล่างล้มเหลวนะครับข้ามไปก่อนนะ ข้ามไปก่อน Sign and symptom คนไข้ที่มีน้ำท่วมปอด คนไข้จะมีลักษณะอย่างไร difficult breathing พูดผิด คนไข้หายใจลำบากไหมครับ หายใจลำบากไหมฮะ ลองเธอจมอยู่ใต้น้ำเธอหายใจออกไหมฮะ ไม่ออก ยิ่งถ้ามันมีน้ำอยู่ในปอดมากเท่าไหร่ คนไข้ก็จะยิ่งหายใจลำบากมากเท่านั้นนะครับ ไอเป็นลักษณะมีเลือด ถ้าหากว่ามันเกิดจากภาวะที่มันเป็น cardiogenic นะ คนไข้ก็จะมีลักษณะที่เราเรียกว่า pink frothy sputum ก็คือมีลักษณะที่เสมหะมันเป็นฟองสีชมพูนะครับ ก็คือเกิดจากเขาเรียกว่ามันมีเลือดเป็นท่วมปอดนั่นเองนะครับนะก็จะเป็นลักษณะของเสมหะที่มันออกเป็นลักษณะสีชมพู ผมเคยเห็นคนไข้รายหนึ่งที่มาด้วยการ Pulmonary edema คนไข้น้ำท่วมปอดคนไข้หายใจไม่ออกเขาใส่ท่อช่วยหายใจไปปุ๊บน้ำมันก็ออกมาตามท่อที่เขาใส่เป็นน้ำเป็นสีชมพูแดงๆออกมาเลย นะครับนี่คือลักษณะน้ำท่วมปอดของคนไข้ คนไข้ก็จะ shortness of breath ก็คือคนไข้ก็จะหายใจสั้นๆ orthopnea orthopnea คำศัพท์นี้จะต้องจำไว้นะ orthopnea กับ PND เนี่ยจะเจอในคนไข้เป็นเขาเรียกเป็น classical sign and symptom ในคนไข้ที่เป็น congestive heart คือคนไข้จะมีลักษณะของการนอนราบไม่ได้ เวลาที่เราถามคนไข้ นะครับ คนไข้มีอาการหายใจเหนื่อยเหนื่อยหอบไหมเหนื่อยหอบ แล้วถ้าคนไข้เป็น pneumonia เหนื่อยหอบไหมครับ ก็เหนื่อยหอบเหมือนกัน แต่สิ่งที่มันจะต่างกันก็คือ ถ้าคนไข้เป็น pulmonary edema น้ำท่วมปอดคนไข้จะนอนราบไม่ได้เลย อยู่ที่บ้านคนไข้ก็จะใช้หมอน2ใบ3ใบ หนุนให้หัวสูงๆไว้ หรือคนไข้ก็จะนอนฟุบกับโต๊ะเพราะว่านอนราบไม่ได้เลย พอนอนราบไปปุ๊บคนไข้จะหายใจไม่ออก เราเรียกว่า orthopnea นอนราบไม่ได้เลย แต่ถ้าเป็น PND paroxysmal nocturnal dyspnea paroxysmal แปลว่าไม่สัมพันธ์กัน แปลว่า ผิดปกติเนาะ nocturnal แปลว่าตอนกลางคืนเนาะ dyspnea คือคนไข้จะลุกขึ้นมาหายใจเหนื่อยหอบตอนกลางคืน หมายความว่ายังไง หมายความว่าตอนแรกคนไข้ก็นอนปกติเนี่ยนอนราบใช้อาจจะหมอนใบเดียวนอนราบไป สักพักก็คือจะเริ่มหายใจไม่ออก จะลุกขึ้นมาหายใจเหนื่อยหอบ เราเรียกว่า PND เหมือนกันกับ orthopnea ไหมเหมือนกันคล้ายๆกันแต่ความรุนแรงมันจะไม่เท่า orthopnea orthopnea จะไม่นอนราบเลยนอนไม่ได้ งงไหม งง สมมติว่าผมวาดรูปให้คนไข้นอนนะฮะ สมมติว่าคนไข้นอน อันนี้คือหัวคนไข้เนาะ อันนี้คือหัวนะ อันนี้คือหัว อันนี้คือปอดของคนไข้เนาะ นี่คือปอด เวลาที่มันมีน้ำท่วมปอด เราต้องลองจินตนาการดูถ้าขวดน้ำนะ ใครมีขวดน้ำยกขึ้นมาให้ผมดูหน่อย ยืมหน่อย มันไม่ใสมากอาจจะมอง สมมุติจินตนาการว่า น้ำในขวดนะครับ นี่คือปอดเรา สมมุติว่าขวดนี้คือปอด สมมุติว่าน้ำคือภาวะ pulmonary edema มีน้ำในปอด สมมุติว่ามันมีน้ำอยู่ประมาณนี้ นี่คือเรานอน เรานั่งอยู่ ปอดเรานั่งอยู่มันจะเป็นแบบนี้น้ำสมมตินะน้ำมีประมาณนี้ แต่ถ้าเรานอนนะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ถ้าเรานั่งน้ำแบบนี้ ถ้าเรานอน เกิดอะไรขึ้น จินตนาการออกไหมครับ จินตนาการออกว่ายังไง อันนี้พื้นที่สังเกตนะครับ พื้นที่ของน้ำอยู่แค่นี้นะ อยู่แค่นี้นะ ถ้านอนล่ะ พื้นที่ของน้ำเป็นไง กินพื้นที่เยอะไหมครับ เยอะขึ้น นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนแรกคนไข้นั่งอยู่ไม่เป็นไร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่นอนอยู่ พอนอนไปสักพัก พอเริ่มแลกเปลี่ยนก๊าซไม่ดีแล้ว <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้ว ต้องลุกขึ้นมา เพื่อให้น้ำมันเทลงมาด้านล่างของปอด เพื่อให้ส่วนอื่นมันแลกเปลี่ยนก๊าซได้ นี่คือลักษณะของ PND แต่ถ้าเป็น น้ำท่วมทั้งหมดเลย ถ้าน้ำมีเอาใหม่ PND น้ำอาจจะนิดเดียว นั่งไม่เป็นไร แต่นอนสักพักหนึ่งจะแย่ แต่ถ้าน้ำเต็มขวดอยู่แล้วไม่ว่าจะนั่งจะนอนมันก็แย่ นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นอะไรรุนแรงกว่า orthopnea นะครับ Jugular venous pressure รู้จัก jugular รู้จักเส้นเลือด jugular ไหมครับ อ๋อ เราเรียนแล้วนี่ในเรื่องการตรวจร่างกายจำได้ไหมครับ การตรวจ JVP นะฮะ ถ้าคนไข้มี JVP ที่มันมี increase JVP ที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ มากกว่า 4 เซนติเมตรน้ำแสดงว่าคนไข้เกิดความดันในหัวใจห้อง ซ้ายหรือขวา ซ้ายเหรอ ซ้ายเหรอ JVP คือหลอดเลือดดำหรือหลอดเลือดแดง หลอดเลือดดำที่มาจากไหน นำเลือดจากไหน นำเลือดจากสมองไปที่ หัวใจห้องบน ขวา มันจะสีกซ้ายได้จังไหนเนี่ย เข้าใจไหม anatomy เราต้องทบทวนนะครับเด็กๆนะ hepatomegaly คนไข้อาจจะมีตับโตได้ เพราะว่าเกิดจากการที่คนไข้ เกิดการคั่งของเลือดดำเพิ่มมากขึ้นนะครับ crepitation ก็คือมีน้ำในปอดนะ ก็จะฟังเสียงได้ยินเสียง crepitation เนาะ แน่นอนแหละ การวินิจฉัยก็ดูคำเข้าฟัง เหมือนการซักประวัตินะครับ เหมือนกันนะ การตรวจร่างกาย คนไข้ก็จะเหมือนลักษณะของคล้ายๆกับมันมีน้ำในปอดแหละ ฟังเสียงก็จะได้เสียง crepitation เคาะได้เสียง ทึบการขยายตัวของทรวงอกดีไหม ก็จะไม่ดีนะครับนะอาการตามนี้เลยที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนาะ เอ็กซเรย์จะได้อะไรครับ นี่ลักษณะ pink frothy sputum ก็คือเป็นลักษณะเป็นฟองมาเลยเป็นสีชมพูนะครับ คนไข้ก็จะเป็นแบบนี้ ใส่ ICD ได้ไหมครับ ใส่ ICD ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ใส่ไม่ได้ ใส่ได้เฉพาะกรณีที่เป็น pleural effusion นะครับนะ แล้วถ้าคนไข้เป็นแบบนี้เขาจะรักษายังไง รักษายังไงครับทำไงน้ำในปอดมันจะหมดไป หนึ่งเขาอาจจะให้ยาขับปัสสาวะ เพื่ออะไร อย่างที่เราบอกว่าเมื่อตะกี้ถ้า in กับ out มันไม่ balance น้ำมันก็เกินถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามไล่น้ำออกที่มันค้างอยู่ ก็คือให้มันเอาออกเพิ่มมากขึ้น ก็คือให้ยาขับปัสสาวะเพิ่มมากขึ้น ให้ปัสสาวะออกมากขึ้น เพื่อให้ลดการคั่งของน้ำในร่างกายให้มันลดลง นะครับ แต่ว่าช้าไหม ช้าไหมกว่าที่จะไปฉี่ ช้าไหมครับ ช้า เรากั้นหายใจได้เต็มที่เท่าไหร่ เรากั้นหายใจได้เท่าไหร่ มีใครหายใจกั้นได้5นาทีไหม ถ้ากั้นได้5นาทีส่งแข่งโอลิมปิกเลยนะเนี่ย เนาะ เพราะฉะนั้นการรักษาก็ทำไงครับ ก็พยายามให้ออกซิเจนคนไข้ก็คือใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ ให้ยาขับปัสสาวะด้วย ถ้าอาการมันรุนแรงมากคนไข้ต้องไปทำการฟอก เลือด ฟอกเลือดคืออะไร กลุ่มที่แล้วที่บอกว่าคนไข้ไปทำ hemodialysis จำได้ไหม hemodialysis คืออะไร คือการฟอกเลือด ฟอกไต คนไข้ที่เป็นโรคไตวาย นะครับ ไม่ใช่คนไข้ที่เป็นโรคไตวายเท่านั้นที่จะไปฟอกเลือด กรณีไหนที่จะต้องฟอกเลือดบ้าง 1 กรณีที่คนไข้ไตวายมีของเสียข้างแหละใช่ 2 กรณีที่คนไข้มีภาวะเป็นกรดมากๆนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ที่เราเรียน arterial blood gas ถ้าคนไข้มี pH ต่ำมากๆไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยการใช้ยา คนไข้ก็ต้องไปดึง ใช้การรักษาด้วยการทำ hemodialysis นะเพื่อดึงกรดออกนะครับ หรือถ้าคนไข้มีภาวะน้ำท่วมปอดหรือ pulmonary edema ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี่แหละนะมี pulmonary edema นะน้ำท่วมปอดก็ต้องไปดึงน้ำออกนะครับ ดึงน้ำออก หรือภาวะ hyperkalemia ที่คนไข้ไม่รักษาไม่ตอบสนองต่อการใช้ยานะครับ อันนั้นค่อยพูดอีกทีหนึ่งเนาะ เห็นอะไรเอ่ย เห็นอะไรในรูปนี้ นี่คือลักษณะของปอดที่คนไข้อุดมไปด้วยน้ำนะครับ สังเกตไหมว่ามันจะเป็นฝ้าขาวๆเต็มไปหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นสีขาวๆแบบนี้ก็คือลักษณะของคนไข้ที่มันมีน้ำในปอดนะครับ แต่ถ้าเป็นสีดำสนิทเลยคือมีลมนะครับ มีลมนะ อันนี้คือลักษณะของมันเป็นน้ำ การรักษาอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เนาะ เหลืออีกกี่สไลด์วะเนี่ย เหนื่อยแล้ววะ 96 สไลด์ เหลืออีก50สไลด์เป็นติสู เงาแล้วใช่ไหม คนสอนก็เงา เหลืออะไรอีกอ่ะ เหลือโรคไตอีกเหรอ โรคไตอีกกี่ 3 สไลด์ 3เรื่องใหญ่ๆ ทำไงวะ ไม่ต้องออกข้อสอบ คือไม่อยากสอนแบบ อุ้ย